มือใหม่อยากเทรดแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี วันนี้แต้วขอตอบค่ะ สวัสดีค่ะ แต้วจาก Channel ต.แต้วชอบเทรด ใครที่เพิ่งมาใหม่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแต้วค่ะ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ รู้สึกว่าอยากเทรดมากเลย แต่ไม่มีความรู้เลย และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มต้นยังไงดี วันนี้แต้วจะให้ 4 ขั้นตอนสำหรับมือใหม่เพื่อที่จะเริ่มต้นเทรดค่ะ คือแต้วบอกก่อนนะ แต้วเองเนี่ยก็เคยเป็นมือใหม่มาก่อนเหมือนเพื่อนๆนี่แหละ ซึ่งแต้วเองไม่เคยเทรดอะไรมาก่อนเลย ตลาด Binary Option เป็นตลาดแรกที่แต้วเข้ามาเทรด แต้วเลยมองว่า 4 ขั้นตอนที่แต้วจะให้ไปเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปเริ่มดูขั้นตอนแรกกันก่อน ขั้นตอนที่ 1 คือแต้วอยากให้เพื่อนๆเนี่ย ถามกลับไปที่ตัวเองก่อนว่า ตอนนี้ที่เพื่อนๆจะเข้ามาเทรดเนี่ย เพื่อนๆรู้หรือยังว่าเรากำลังเทรดอะไร แล้วเขาจ่ายเงินหรือผลตอบแทนให้เราอย่างไร ซึ่งจริงๆอ่ะคลิปวิดีโอนี้แต้วทำไว้เรียบร้อยแล้วในแต้วขอตอบ EP 1 ลองไปดูคลิปวิดีโออีกทีหนึ่งซึ่งเดี๋ยวแต้วจะขึ้นไว้ให้ด้วยนะ คือตลาดที่เรากำลังเทรดอยู่เนี่ยเราเรียกว่าการเทรด Binary option ซึ่งเราเทรดอยู่บนโบรกเกอร์ที่มีชื่อว่า iq option ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องมีการคาดการณ์ว่ากราฟเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหน เพราะมันมีการกดขึ้นกับกดลงใช่ไหม ดังนั้นถ้าเราคาดการณ์ว่ากราฟจะแพงขึ้น เราก็กดขึ้น โดยนะคะโบรกเกอร์จะจ่ายผลตอบแทนให้เรามาเป็นเปอร์เซ็นต์กำไรที่เขาตั้งต้นไว้ตั้งแต่เริ่มเทรดเนี่ย ถ้าสมมุติเขาจ่ายผลตอบแทนเรา 80% เราลงทุนไป 100 เหรียญในออเดอร์นั้น เราจะได้กลับมา 80 เหรียญ แต่ถ้าสมมุติเราคาดการณ์ผิดล่ะ เราลงทุนไป 100 เหรียญ 100 เหรียญนั้นเราเสียหมดเลยนะ และการเทรด binary มันเป็นการเทรดที่สั้นมากนะคะ ประมาณ 1 นาที 5 นาที 15 นาที ประมาณนั้น มันไม่ได้แบบทิ้งไว้ทั้งวันเหมือน forex หรือเทรดหุ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือด้วยความที่เขาเทรดสั้น เขาจะได้เงินเร็ว ในขณะเดียวกัน ถ้าไม่มีความรู้เลย ก็มีโอกาสที่จะเสียเงินเร็วเช่นเดียวกัน ดังนั้นแต้วอยากให้เพื่อนเนี่ย ประเมินดูก่อนสิ ว่าเราเนี่ย เหมาะสมที่จะเทรด แบบนี้หรือเปล่า คือมันได้เงินเร็วจริง แต่มันก็เสียเงินเร็ว ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเป็นการเทรดที่มีความเสี่ยงสูง เราเหมาะสมไหม เราโอเคที่จะรับความเสี่ยงตรงนี้แล้วไปต่อได้ไหม ถ้าสมมุติใครที่รู้สึกว่ารับความเสี่ยงประมาณนี้ไม่ได้ แต่แนะนำว่าให้ไปเทรดตลาดอื่นค่ะ อาจจะเป็นตลาด forex ก็ได้ อาจจะเป็นตลาดหุ้นก็ได้ อาจจะเหมาะสมกับเรามากกว่า แต่ถ้าสมมุตินะ ใครที่รู้สึกว่าโอเค ฉันรับความเสี่ยงได้ เราจะไปต่อกันที่ขั้นตอนที่2ค่ะ ในส่วนของขั้นตอนที่2ที่เราต้องทำคือเพื่อนๆจะต้องมีบัญชีเทรดเป็นของตัวเอง ซึ่งบัญชีเทรดนี้นะคะ เราสามารถมีได้เลยโดยที่กดเข้าไปใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็มันจะมีลิงก์เปิดบัญชีเทรดอยู่ สามารถเปิดได้เลย ที่สำคัญคือมันเปิดฟรีไม่เสียตังค์นะ แต่แนะนำว่าทุกคนต้องมี แล้วก็ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังเปิดไม่เป็นอีก เราทำคลิปอย่างละเอียดให้เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยในคลิปโคตรมือใหม่ EP 1 เดี๋ยวแต้วขึ้นลิงก์ไว้ให้อีกทีนึงก็ไปกดดูเอาเองละกันนะ ทำไมทุกคนต้องมีบัญชีเทรด คือแต้วมองว่าไหนๆเราตัดสินใจว่าเราจะไปต่อแล้วใช่ไหม เราก็ต้องมีบัญชีเทรดเป็นของตัวเองเพื่อที่เราจะได้เข้าไปทดลองใช้แพลตฟอร์ม แล้วก็ได้ลองออกออเดอร์จริงๆ การมีบัญชีเทรดสำหรับมือใหม่ไม่เสียหาย เพราะมันเป็นบัญชีเทรดฟรี มีเงิน demo ให้ฟรี เปิดไปเลยค่ะ พอเรามีบัญชีเทรดเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือขั้นตอนที่3 นั่นก็คือการทดลองใช้แพลตฟอร์มค่ะ ตอนนี้เรามีบัญชีเทรดแล้วของ Broker IQ Option เราต้องทำการทดลองใช้แพลตฟอร์มของ Broker IQ Option ต้องมีการเรียนรู้ก่อน เฮ้ย เขาตั้งค่าอะไรยังไงบ้างนะคะ ตีเส้นแนวรับแนวต้านตียังไง เลือก indicator ทำยังไง เลือกกราฟแท่งเทียนนะคะ หรือกราฟเส้นเลือกยังไง Time Frame แต่ละ Time Frame เลือกยังไง ทำยังไง อันนี้เราต้องไปทดลองใช้แพลตฟอร์มที่สำคัญคือเราต้องรู้ว่าเราจะเลือกสกุลเงินยังไง มีการกดเข้าออเดอร์ขึ้นลงแบบไหน เราต้องเรียนรู้การใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้ทั้งหมด อย่างน้อยให้เราเข้าใจพื้นฐานหรือเบื้องต้นของการใช้แพลตฟอร์มหน่อยนะคะ อย่าแบบเปิดบัญชีไปเติมเงินจริงแล้วก็เทรดแบบมั่วๆเลย แบบนี้ไม่โอเคเนาะ ในส่วนของคลิปนะคะ ที่เกี่ยวกับการทดลองใช้แพลตฟอร์มเนี่ยแต้วยังไม่ได้ทำนะคะ แต่ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวแต้วทำให้เพื่อนๆเห็นอีกทีนึง ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ละกันจะได้ไม่พลาดเนาะ สำหรับข้อ3นะคะ พอทุกคนเนี่ยใช้แพลตฟอร์มได้คล่องแล้วหรือว่าได้ดีแล้ว พอเข้าใจพื้นฐานเบื้องต้นของการใช้แพลตฟอร์มแล้วเนี่ย สิ่งที่เพื่อนๆมือใหม่ต้องทำต่อคือข้อ4ค่ะ ในส่วนของขั้นตอนที่4เนี่ยแต้วอยากให้เพื่อนๆเนี่ย ต้องลองศึกษาหาความรู้หรือหาเทคนิคก่อน อย่ากระโดดเข้าไปเทรดโดยที่เราไม่มีความรู้อะไรเลย เพราะมันจะไม่ต่างอะไรกับนักพนัน เพราะเราจะใช้การเดาเท่านั้น ซึ่งการใช้การเดาหรือการเทรดแบบนักพนันเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเลี้ยงชีวิตเราได้ตลอดไปนะ มันอาจจะฟลุกได้เงินแค่วันนี้ อาจจะฟลุกได้เงินแค่วันพรุ่งนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย อาจจะเจอกับการล้างพอร์ตตลอดไปก็ได้ ดังนั้นขั้นตอนที่4สำคัญมาก เพื่อนๆต้องมีความรู้ ต้องมีความเข้าใจในเรื่องของเทคนิคก่อน ซึ่งจริงๆความรู้ฟรีเนี่ยมีเยอะมากเลย เพื่อนๆจะไปดูจาก YouTube ก็ได้นะคะ หรือจะไปเรียนกับใครก็ได้ ซึ่งของแต้วเองแต้วก็มีเหมือนกันนะ มีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียตังค์นะคะ ซึ่งไปดูรายละเอียดเอาเอง แอดไลน์ไปคุยเองนะคะ แต่ถามว่าเราจำเป็นต้องลงเรียนไหม มันแล้วแต่คน ถ้าเราลงเรียนเราก็เหมือนมีเพื่อนร่วมเส้นทางการเทรดเหมือนมีคนคอยชี้แนะให้ แต่ถามว่าหลายหลายคนที่ประสบความสำเร็จ ก็ไม่ได้ลงคอร์สเรียนนะ เขาก็เรียนรู้เขาก็ศึกษาด้วยตนเอง ซึ่งอาจจะใช้เวลานานกว่า แต่เขาก็เป็นไงคะ ได้ทดลองได้ฝึกด้วยตนเอง แต่แน่นอนไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกเส้นทางไหน สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำคือ เพื่อนๆต้องมีความรู้ เพื่อนๆต้องเข้าใจ เทรนมันเป็นยังไง แท่งเทียนเป็นแบบไหนนะคะ แนวรับแนวต้านที่จะต้องเข้าใจเป็นยังไง เพื่อนๆต้องมีความรู้อย่างนี้ก่อน ถ้าตัวเองยังไม่มีความรู้พวกนี้ ถ้ายังตอบคำถามในเรื่องของการที่จะกดออเดอร์หรือเข้าออเดอร์ไม่ได้ อย่าเพิ่งเทรดค่ะ อันนี้แต้วแนะนำเลยนะสำหรับมือใหม่ แต้วอยากให้เพื่อนๆเดินสายที่มันถูกต้อง เพราะถ้าเดินพลาดมาไม่ต่างอะไรกับเพื่อนๆเอาเงินมาเสีย แต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆเลือกเดินในทางที่ถูกต้อง โอกาสที่เพื่อนๆจะได้ตังค์จาก iq option ก็มีสูงขึ้นเช่นเดียวกัน นั่นคือเราเอาความรู้พวกนี้ไปลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นวันนี้ก็เป็น 4 ขั้นตอนที่แต้วมอบให้กับเพื่อนๆมือใหม่ที่อยากเทรดแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง มีอะไรบ้างทบทวนอีกทีนึง 1 เพื่อนๆจะต้องรู้ว่าเพื่อนๆเทรดอะไร มันจ่ายผลตอบแทนหรือจ่ายเงินให้เรายังไง 2 เพื่อนๆต้องมีบัญชีเทรดเป็นของตัวเอง 3 เพื่อนๆต้องทดลองใช้แพลตฟอร์ม เรียนรู้แพลตฟอร์ม เข้าใจแพลตฟอร์มพื้นฐานหรือเบื้องต้นก่อน และข้อที่ 4 สำคัญมาก เพื่อนๆต้องเริ่มศึกษาหาความรู้ ต้องมีความรู้ไปสู้กับเขาเท่านั้นเราถึงจะได้เงิน ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะ ถ้า 4 ขั้นตอนนี้เพื่อนๆผ่านแล้ว เราจะได้เจอกับขั้นตอนอื่นๆ ที่จะนำเราไปสู่ full time trader ไม่จำเป็นต้องเป็น full time trader ก็ได้ แต่มันจะกลายเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพ ไว้ติดตามแต้วในคลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แต้วด้วยนะ ไว้คลิปวิดีโอหน้าเจอกันค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ